เธอจะบอกว่าหมาก็ได้ เธอจะบอกว่าแมวก็ได้ เธอจะบอกว่าไก่ก็ได้ เธอจะบอกว่าเสือก็ได้ เธอจะบอกสิงโตก็ได้ เธอจะบอกว่าวัวก็ได้ เธอจะบอกว่าควายก็ได้ เธอจะบอกว่าปลาก็ได้ เธอจะบอกงูเห่าก็ได้ เธอจะบอกว่ากุ้งก็ได้ เธอจะบอกจระเข้ก็ได้ เธอจะบอกว่าช้างก็ได้ เธอจะบอกจิงโจ้ก็ได้ เธอจะบอกยีราฟก็ได้ เธอจะบอกนกเพนกวินก็ได้ เธอจะบอกแมวน้ำก็ได้ เธอจะบอกกิ้งก่าก็ได้ เธอจะบอกนกยูงก็ได้ เธอจะบอกไฮยีน่าก็ได้ เธอจะบอกอีกัวน่าก็ได้ เธอจะบอกแพนด้าก็ได้ เธอจะบอกโพลาก็ได้ เธอจะบอกโลมาก็ได้ เธอจะบอกอุรังอุตังก็ได้ เธอจะบอกนกกระเวกก็ได้ เธอจะบอกว่ากวางก็ได้ เธอจะบอกว่าเป็ดก็ได้ เธอจะบอกว่าห่านก็ได้ เธอจะบอกม้าลายก็ได้ เธอจะบอกฉลามก็ได้ เธอจะบอกกระต่ายก็ได้ เธอจะบอกงูเขียวหางไหมก็ได้ เธอจะบอกว่าแพะก็ได้ เธอจะบอกว่าเหม็นก็ได้ เธอจะบอกว่าหนูก็ได้ เธอจะบอกว่าหมูก็ได้ เธอจะบอกกระสู้ก็ได้ เธอจะบอกว่าปูก็ได้ เธอจะบอกว่าหอยก็ได้ เธอจะบอกหมอยก็ได้ เธอจะบอกมังกรก็ได้ เธอจะบอกปลาดุกก็ได้ เธอจะบอกอินทรีก็ได้ เธอจะบอกกระเบนก็ได้ เธอจะบอกนิโมก็ได้ เธอจะบอกนางอายก็ได้ เธอจะบอกตัวนิ่มก็ได้ เธอจะบอกสลอนก็ได้ เธอจะบวกตัวเฮียก็ได้ เธอจะบอกแมงกินูนก็ได้ เธอจะบอกแมงกิโปมก็ได้ เธอจะบอกแมงกิซ้อนก็ได้ เธอจะบอกกระป๋อมก็ได้ เธอจะบอกขี้กังขาก็ได้ เธอจะบอกขี้เกียมก็ได้ เธอจะบอกขี้โกะก็ได้ เธอจะบอกพญาใบไม้ในตับก็ได้ เธอจะบอกพญาตัวจี๊ดก็ได้ เธอจะบอกพญาตัวตืดก็ได้ เธอจะบอกกิ้งกือก็ได้ เธอจะบอกสลาแมนเดอร์ก็ได้ เธอจะบอกอนาคอนดาก็ได้ เธอจะบอกปลาสเกอร์ก็ได้ เธอจะบอกเหาก็ได้ เธอจะบอกเห็บก็ได้ เธอจะบอกมัดก็ได้ เธอจะบอกว่าดวงก็ได้ เธอจะบอกแมงวีก็ได้ เธอจะบอกแมงวันก็ได้ เธอจะบอกปลากระดีก็ได้ เธอจะบอกปลาสดีนก็ได้ เธอจะบอกปลากระป๋องก็ได้ เธอจะบอกหมูหยองก็ได้ เธอจะบอกปลาไหลก็ได้ เธอจะบอกปลาดาวก็ได้ เธอจะบอกแมงกะพรุนก็ได้ เธอจะบอกไดโนเสาร์ก็ได้ เธอจะบอกทีเร็กซ์ก็ได้ เธอจะบอกสเตโซลัสก็ได้ เธอจะบอกไดโนซอรัสก็ได้ เธอจะบอกเคลิซอรัสก็ได้ เธอจะบอกโอวิแรปเตอร์ก็ได้ เธอจะบอกสไปโนซอรัสก็ได้ เธอจะบอกจามารีก็ได้ เธอจะบอกอูฐก็ได้ เธอจะบอกว่าฮูดก็ได้ แต่เธอ อย่ามาบอกลากันเลย